สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงจันทิชา เลาหกิติกุลนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาโสตศอนาสิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยาดมนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนประกอบของเมนทอล การบูร แล้วก็พิมเสนนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็บริษัทนะคะ ในบางบริษัทอาจจะใส่น้ำมันหอมระเหยต่างๆ เพื่อช่วยให้หายใจได้โล่งขึ้นนะคะ เช่น น้ำมันยูคาลิปตัส หรือว่าน้ำมันสะระแหน่ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงติดยาดมนะคะ อาจจะด้วยกลิ่นหอมเย็นอ่อนๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น หายใจปลอดโปร่งขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าช่วยคลายความเครียด คลายความกังวล ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา fresh ขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าในยาดมเนี่ยมีสารที่ทำให้เรา addictive หรือเปล่า หรือเป็นสารที่ทำให้เราติดเหมือนติดเหล้าติดกาแฟหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีสารจำพวกนั้นนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการติดจนเป็นนิสัยต้องหยิบยาดมขึ้นมาดมตลอดมากกว่าค่ะ การดมยาดมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลเสียหรือว่ามีอันตรายต่อสุขภาพชัดเจนนะคะ แต่ว่าการดมยาดมที่มากเกินไป การดมจนเป็นนิสัย คนไข้บางรายเนี่ยดมทุก ห้า นาที หรือว่าหยิบขึ้นมาดมตลอดทุกวันทั้งวันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลเสีย ในบางวิจัยก็จะมี report ว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของโพรงจมูกอักเสบ หรือว่าหลอดลมอักเสบได้ค่ะ การใช้ยาดมให้ปลอดภัยนะคะหนึ่งก็คือการดมยาดมเนี่ยเราสามารถดมใกล้จมูกได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้สัมผัสโดนโพรงจมูกหรือว่าบริเวณจมูกนะคะ เพราะว่าสารประกอบที่อยู่ในยาดมเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณจมูกได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราไม่ควรที่จะนำยาดมใส่ค้างเข้าไปไว้ในรูจมูกนะคะ พวกนี้ยิ่งจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ควรที่จะใช้ยาดมร่วมกับคนอื่นนะคะ ยาดมเนี่ยถือเป็นของส่วนตัว ควรจะใช้ของตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการติดโรคทางเดินหายใจได้ค่ะ ถ้าเรามีปัญหาติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ จริงๆไม่แนะนำให้ดมยาดมนะคะ และสามารถเข้ามาติดต่อปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ที่ห้องตรวจหูคอจมูกโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ หรือรับชมติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ